ช่วงที่2ของพี่รับขับข่าวของเราค่ะวันนี้พี่ส้มโอแล้วก็พี่สาวหน่วยก็จะลดอายุเหลือครึ่งหนึ่ง
มันรู้สึกว่าพันปรือก็ไม่รู้ drop ป่ะ drop ลงใช่ไหม
ใช่แพ้ทั้งความสวยคุณหมอแล้วก็แพ้ทั้งความน่ารักของน้องวันนี้เราคือติดขอบจอออกไปเลยวันนี้ค่ะพี่รับขับข่าวช่วงที่2ของเรานะคะจะได้มาพูดคุยกันในเรื่องของการเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันโรคฮิตในวัยเด็กแต่ว่าก่อนอื่นวันนี้คุณหมอแล้วก็น้องๆพี่ส้มโอแล้วก็พี่สาวหน่วยต้องขออนุญาตเปลี่ยนเป็นภาษากลางเพื่อจะได้ร่วมพูดคุยกับน้องลิลลี่แล้วก็น้องการ์ตูนนี่ที่นั่งข้างส้มโอนะคะก็คือน้องลิลลี่ค่ะเด็กหญิงรินลดาชาญวานิชบริการหรือว่าน้องลิลลี่ส่วนที่นั่งข้างพี่สาวหน่วยนั่นก็คือน้องวรัตยาแก้วละเอียดเป็นนักเรียนชั้นม.3
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ของโรงเรียนสมานคุณวิทยาทานส่วนคนที่จะมาให้ความรู้เรื่องของโรคในวัยเด็กวันนี้ก็คือแพทย์หญิงภัทริดาแก้วทวีกุมารแพทย์โรคระบบทางเดินหายใจจากโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการด้วยสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอืม
โอเคเปลี่ยนภาษากลางกันเลยเพื่อจะได้ฟังเสียงน้องแบบใสๆเจ้ยแจ้ว
ใช่ค่ะ ต้องบอกพี่ส้มโอว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเป็นคนแนะนำตัวเองแล้ว
ว่า ใช
น้องสาว่นุ้ยอยากจะให้น้องๆเนี่ยได้แนะนำตัวเองก่อนในฐานะที่เป็นผู้ประกาศข่าวตัวน้อยอ่า
ใช เพราะฉะนั้นเราขออนุญาตเริ่มจากผู้ที่มีอายุน้อยที่สุด
ใช่ค่ะ
ไม่น่าจะเป็นใครเป็นไปไม่ได้เลยก็คือข้างๆพี่ส้มโอ
ไปไม่ได้ แนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
แนะนำตัวหน่อยลูกชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องลิลลี่ค่ะ
ชื่อจริงว่า
ชื่อจริง
ลิลดาชาวานิชบริการค่ะ
ตอนนี้อยู่โรงเรียนอะไรคะ
เทศบาล4วัดคลองเงียนค่ะ
อยู่ชั้นไหนเอ่ย
อนุบาลอะไรคะ
อนุบาล3/3ค่ะ
นี่ต้องมี 3/3ด้วยตื่นเต้นไหมคะลูก
นี่
ตื่นเต้นไหมคะอ๋อตื่นเต้นเมื่อกี้ตอนอยู่ตรงนู้นไม่ตื่นเต้นค่ะ
<laughs> นึกว่า ไม่ตื่นเต้นมีเสียงง่วงเงี้ยวเงี้ย
ใช่ค่ะ
ตลอดเวลาดีดมากเช้านี้
<laughs> แล้วก็อีกหนึ่งคนค่ะที่นั่งอยู่ข้างๆน้องสาวนุ้ยนะคะชื่ออะไรคะมาจากไหนอะไรแนะนำตัวหน่อยค่ะ
จ้า
ชื่อการ์ตูนค่ะ
ชื่อจริงเหรอคะ
ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงรัฐยาแก้วละเอียดค่ะ
ตอนนี้อยู่ชั้นไหน
อยู่ชั้นไหนเอ่ย
อยู่มัธยมปีที่3ค่ะ
โรงเรียน
สมานคุณวิทยาทานค่ะ
นี
นี่
ใก่ล้ๆเรานี่เองนะคะนี่นะคะก็จะเป็นน้องการ์ตูนและน้องลิลลี่ผู้ประกาศข่าวตัวน้อยนะคะ
ใช่วันนี้เราก็จะสมมติฐานให้สองคนเนี่ยเป็นคนไข้ของคุณหมอ
ใช่สงสัยอะไร
ที่จะได้มาสอบถามอาการว่ามีข้อสงสัยยังไงและจะป้องกันตัวเองยังไงบ้างเนาะโอเคนะคะพร้อมนะคะลูก
อืม <laughs> เราอะพร้อมไหมคะ
<laughs> เราต้องแบบเรียกความพร้อมน้องด้วย
ใช่พร้อมนะคะเอาไม่ตื่นเต้น
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถามคุณหมอก่อนนะคะว่าโรคที่เรามักจะพบในเด็กเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโรคอะไรบ้างคะ
ค่ะถ้าในช่วงนี้นะคะโรคที่จะพบบ่อยเนี่ยวันนี้ก็จะพูดถึง4โรคหลักๆด้วยกันนะคะก็ได้แก่กลุ่มโรค
ค่ะ
RSV ค่ะโรคไข้หวัดใหญ่
อืม ค่ะ
โรคมือเท้าปากแล้วก็โรคไข้เลือดออกค่ะ
อืม
ก็คือมีโรคประมาณนี้ทีนี้ในส่วนของลักษณะอาการของแต่ละโรคอะคะคุณหมอคะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องการ์ตูนลองถามดู
ค่ะอยากให้น้าหมออธิบายลักษณะอาการแต่ละโรคให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะเอาที่โรคอะไรก่อนดีคะ
เอาโรคอะไรอีก
โรค
น้องอยากรู้โรคอะไรคะ
โรคน้องอยากรู้โรคอะไรเอ่ย
โรคมือเท้าปากค่ะ
อ
อ่า
อืมโอเคมือเท้าปากลิลลี่รู้จักโรคมือเท้าปากไหมคะลูก
า
รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะโอเค่
นี
โรคมือเท้าปากนะคะก็ตามชื่อเลยค่ะโรคมือเท้าปากเนี่ยนะคะเกิดจากการติดเชื้อไวรัสนะคะซึ่งทำให้เกิดอาการนะคะก็คือเด็กจะมีไข้มีอาการอ่อนเพลียแล้วก็มีแผลนะคะในปากนะคะเป็นจำนวนมากนะคะทำให้มีอาการเจ็บปากแล้วก็กินได้น้อยนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
อืม
อีกทั้งเนี่ยก็จะมีตุ่มนะคะบริเวณมือบริเวณเท้าแขนขาแล้วก็บางคนเนี่ยก็คือลามขึ้นมาบริเวณลำตัวได้ค่ะ
อืม อืมอันนี้
อืม
นี่
คือโรค
ดูน้องลิลลี่ดูแบบสนใจมากเลยน้องลิลลี่เคยมีอาการแบบที่คุณหมอบอกไหมคะ
สนใจ
มีค่ะ
เห็นว่าเคยเป็น
เป็นยังไงคะลูก
เป็นยังไงคะลูก
ใช่ไหมลูกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างลูกตอนที่ลูกเป็น
ตอนนั้นเจ็บที่ปากค่ะ
อื
อ
ม
อืม
ื
แล้วมีตุ่มมีอะไรขึ้นไหมคะแดงไหม
ม
ไม่ค่อยมีค่ะ แต่มีขึ้นที่เท้านิดนึง
อ๋
อ๋อนี่
อ๋อ
อ
จากผู้มีประสบการณ์ตรงเพราะว่าเคยเป็นมาแล้วแล้วก็ตอนนี้หายแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะอันนั้นในส่วนของลักษณะอาการของโรคมือเท้าปาก
เนาะ โรคมือเท้าปากอ่ะลิลลี่อยากจะรู้โรคอะไรอีกบ้างลูกที่จะมีอาการตอนนี้มีไข้เลือดออกมีไข้หวัดใหญ่แล้วก็มี
โร
มีโรค RSV เอาโรคไหนเอ่ย
RSV อยาก รู้
ค RSV
RSV อ่ะถามคุณหมอเร็ว
RSV
RSV มีอาการยังไงคะ
RSV มีอาการยังไงคะ
โอเคค่ะโรค RSV นะคะก็เป็นโรคไวรัสนะคะที่ติดเชื้อในทางเดินหายใจนะคะเวลาที่เด็กๆเนี่ยได้รับเชื้อนะคะก็จะมีอาการไข้นะคะบางคนก็ไข้ต่ำบางคนก็มีไข้สูงได้นะคะแล้วก็จะมีอาการไอน้ำมูกนะคะเจ็บคอมีเสมหะนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็อาการที่สำคัญอีกอย่างของ RSV ก็คือว่ามันจะลงปอดแล้วก็ทำให้มีอาการปอดติดเชื้อเนาะก็คือมีอาการไอมีหายใจเหนื่อยแล้วก็มีเสมหะที่เยอะได้ค่ะ
อืม อืม อ
ค่ะ
อืม
ื มแต่ละโรคนี่น่ากลัวทั้งนั้นเลย
อืมอันนั้นก็เป็นในส่วนของโรค RSV นะคะ
แล้วโรคไข้เลือดออกอะครับลักษณะยังไงบ้างคะ
อืมโอเคค่ะโรคไข้เลือดออกนะคะก็ตามชื่อเหมือนกันอาการเนี่ยก็คือเรารู้กันว่าโรคไข้เลือดออกเนี่ยมีพาหะนำเชื้อโรคก็คือยุงลายเนาะหลังจากเราโดนยุงลายกัดแล้วก็ได้รับเชื้อเนี่ยก็ผู้ป่วยก็จะมีไข้สูงค่ะมักจะมีไข้สูงมาก
อืม
39-40 องศาได้เลยแล้วก็ไข้สูงอยู่นานตั้งแต่3จนถึง7วันค่ะนอกจากนี้ก็คือจะมีภาวะที่เกล็ดเลือดเนี่ยมันต่ำลงทำให้มีเลือดออกง่ายนะคะก็เลยจะเห็นเป็นจุดแดงๆเลือดออกตามร่างกายหรือว่ามีอาการเลือดออกทางส่วนอื่นเช่นถ่ายเป็นเลือดมีเลือดกำเดาหรือว่าอาเจียนเป็นเลือดได้ค่ะ
ค่ะ อืม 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 อ๋ออันนี้คือไข้เลือดออกก็น่ากลัวเหมือนกัน
อืม ใช่แล้วค่ะแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งโรคค่ะคุณหมอคะ
อีกโรค ยอดฮิตต้องถามลิลลี่ว่าถ้าสมมติว่ามันมีน้ำออกจากจมูกเนี่ยเขาจะเรียกว่าโรคอะไรลูกเป็นไข้อะไรคะ เป็นไข้หวัดไหม
เป็นไข้หวัดใหญ่ค่ะ
อืมไข้หวัดใหญ่เห็น
อ๋อไข้
อืม
ไหมน้องรู้ด้วยอะ
หวัดใหญ่
ไข้หวัดใหญ่ทำคุณหมอดูซิ
ลองถามคุณหมอดูเร็วว่าไข้หวัดใหญ่อาการเป็นยังไงคะ
ไข้หวัดใหญ่
ไข้หวัด
เอาใหม่เอา
ไข้อะไรนะ
ใหญ่ไข้หวัดใหญ่ใช่ไหมลูก
อืม
ไข้หวัดใหญ่เป็นอาการเป็นยังไงคะ
อ๋อโอเคค่ะไข้หวัดใหญ่นะคะที่เราเรียกว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็จะแตกต่างจากไข้หวัดทั่วไปนิดนึงก็คือจะมีไข้สูงได้นะคะไข้สูง 39-40 องศาได้เลยแล้วก็มักจะมีอาการปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัวค่ะแล้วก็จะมีอาการของไอนะคะเจ็บคอมากเนาะแล้วก็มีน้ำมูกได้ค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อหลายโรคมากเลยที่เด็กๆต้องเฝ้าระวังช่วงนี้อย่างที่คุณหมอบอกมีทั้งไข้เลือดออก RSV โรคไข้หวัดให่ญ่แล้วก็มือเท้า
ใช
มือเท้าปากค่ะ
ปากเนาะทีนี้ถ้าพูดถึงทั้งหมด
อืม
ทั้งโรคที่คุณหมอบอกมาทั้งหมดถ้าถามว่าโรคไหนอันตรายกับเด็กมากที่สุดคะ
ค่ะโรคที่อันตรายที่สุดนะคะอาจจะไม่ได้พบบ่อยที่สุดนะคะแต่ว่าเป็นแล้วเนี่ยคืออันตรายในที่นี้คือถึงแก่ชีวิตได้นะคะนั่นก็คือโรคไข้เลือดออกนะคะ
อืม อื
ค่ะเพราะว่าโรคไข้เลือดออกเนี่ยในช่วงที่เด็กมีไข้เนี่ยเขาก็จะมีอาการอ่อนเพลียทานไม่ได้อาจจะมีอาเจียนหรือถ่ายเหลวร่วมด้วย
ม ค่ะ อืม
และหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงที่ไข้ลงเนี่ยค่ะมีโอกาสที่จะเกิดภาวะช็อกได้ก็คือมีความดันต่ำเนาะหรือว่าชีพจรเนี่ยเต้นเร็วผิดปกตินะคะหรือบางคนก็คือมีภาวะเลือดออกผิดปกติร่วมด้วยได้ค่ะจึง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะแล้วก็รีบพาไปพบแพทย์อย่างเร็วค่ะ
อืม อืม
วิธีการรักษาของโรคนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับโรคไข้เลือดออกนะคะเนื่องจากไข้เลือดออกเนี่ยเป็นเชื้อไวรัสนะคะแต่เราเนี่ยไม่ได้มียาเฉพาะที่จะรักษาแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องเฝ้าระวังอาการนะคะในช่วงที่
อืม
ไข้ลงนะคะเพื่อ สังเกตทั้งชีพจรความดันแล้วก็ดูปริมาณการกินแล้วก็การถ่ายปัสสาวะนะคะเพื่อสังเกตว่าคนไข้เนี่ยมีภาวะช็อกหรือเปล่าแล้วก็ให้การรักษาอย่างรวดเร็วค่ะส่วนการ
ค่ะ
อืม
รักษาอื่นในช่วงก่อนที่ไข้จะลงเนี่ยก็จะเป็นการรักษาตามอาการก็คือให้ยาลดไข้ถ้าใครมีอาการอาเจียนเนาะก็จะให้ยาลดการอาเจียนหรือถ้าใครทานไม่ได้ก็จะให้น้ำเกลือช่วยค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือไข้เลือดออกเนี่ยจะมีภาวะเกล็ดเลือดที่ต่ำแล้วก็เลือดออกผิดปกติได้
ค่ะ อืม อืม
ค่ะ
อื
ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ม
เราจึงไม่ควรกินยาที่ทำให้ภาวะเกล็ดเลือดเนี่ยมันต่ำหรือทำงานผิดปกติเช่นกลุ่มยาแอสไพรินหรือว่าไอบูโพรเฟนค่ะ
อืม
อ
อ๋อนี่คือโรคที่แบบต้องอันตรายมากที่สุดสำหรับเด็กทีนี้น้องลิลลี่รู้ไหมว่าไข้เลือดออกเนี่ยที่เป็นพาหะนำโรคของไข้เลือดออกเวลามากัดเราจนเป็นตุ่มๆๆตามร่างกายเนี่ยคือตัวอะไรมากัดลูก
ืม ใช่
ยุงค่ะ
อื
ยุงใช่ไหมโอ้ทีนี้ลองถามคุณหมอเลยว่าเราจะต้องป้องกันตัวเองยังไงไม่ให้ยุงมากัดแล้วไม่ให้เป็นไข้เลือดออก
ม ใช่
ต้องป้องกันยังไงคะเอาลองถามดูเร็ว
ต้องป้องกันยังไงคะ
โอเคลิลลี่รู้ไหมลูกยุงอะไรคะที่ทำให้เป็นโรคไข้เลือดออก รู้ไหมคะยุงอะไรคะ
ยุงอะไรเอ่ย
ยุงอะไรเอ่ย
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้โอเคเดี๋ยวหมอจะบอกให้ก็คือเป็นยุงลายนะคะซึ่งยุงลายเนี่ย
อ๋อ
อืม
ก็คือจะอยู่ตามบ้านนะคะแล้วก็มันแพร่พันธุ์นะคะโดยการวางไข่ในแหล่งน้ำที่เป็นน้ำนิ่งเนาะเช่นแบบโอ่งที่ใส่น้ำทิ้งไว้หรือว่าเป็นกะลามะพร้าวที่มีน้ำขังนะคะการ
อืม
อืม
ป้องกันก็คือต้องกำจัดแหล่งน้ำที่ทำให้เกิดการแพร่พันธุ์ของยุงลายเนาะเช่นแบบอย่าให้มีน้ำขังนะคะในบริเวณรอบบ้านเนาะ
ค่ะ
และถ้าเกิดว่าในช่วงเช่นฤดูฝนที่มียุงเยอะนะลูกเราต้องระวังป้องกันอย่าให้ยุงกัดนะคะเช่นแบบพยายามใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวเวลาต้องออกนอกบ้านหรือว่าทายากันยุงนะคะ
อืม อืม อืมเห็นหน้าลิลลี่นี่คือดูสนใจมาก
อืม สนใจ มากเลยอืม
เป็นกลัวไหมลูกไข้เลือดออกกลัวไหมคะ
กลัวค่ะ
จริงเหรอทำไมถึงกลัวไข้เลือดออกอะคะเพราะอะไรอะคะ
เพราะ
รู้ไหม เพราะว่าไม่อยากเป็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่อยากเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
เออเวลา
ใช่ค่ะ
คือเวลาเป็นมันไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหม
ใช่อันนั้นในส่วนของวิธีการป้องกันของ
โอ้ ไข้เลือดออกค่ะ
โรคไข้เลือดออกทีนี้ น้องน้องการ์ตูนสนใจหรือว่าอยากรู้เรื่องโรคไหนอีกบ้างไหมคะลองถามคุณหมอดู ก็คือเมื่อกี้มันมีโรค
มีไข้เลือดออกไปแล้วอันนี้คืออันตรายที่สุด
เออใช่ ใช่เอาถามคุณหมอเอาวิธี
อ่า
เรื่องโรค
เอาสักโรคหนึ่ง
มือเท้าปากก็ได้ลองถามคุณหมอดู
ลองถามดูว่าจะต้องป้องกันยังไ
อายก
โรค
ง
ไมค์สูงๆหน่อยอ่ะ
อืม โรคมือเท้าปากต้องป้องกันยังไงบ้างคะ
ค่ะก็มือเท้าปากนะคะเป็นโรคที่พบบ่อยในเด็กเล็กนะคะโดยเฉพาะเด็กอนุบาลเนาะหรือว่าเด็กในศูนย์เด็กเล็กนะคะ
อืม อืม
การป้องกันเนี่ยคือทำได้2อย่างเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คืออันแรกเนี่ยก็คือเนื่องจากตัวมือเท้าปากเนี่ยมันติดต่อผ่านทางสารคัดหลั่งเช่นแบบน้ำมูกน้ำลายเวลาที่เด็กป่วยนะคะหรือว่าตุ่มที่มันแตกออกมานะคะดังนั้นการป้องกันก็คือถ้าเด็กเนี่ยมีการต้องไปโรงเรียนหรือว่ารวมตัวกันนะคะต้องแนะนำให้เขาเนี่ยล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่อยู่เสมอนะคะก่อนที่จะ
อืม อืม ค่ะ
จับของหรือว่าจับอาหารเข้าปากนะคะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งตอนนี้นะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็กำลังเป็นที่นิยมนั่นก็คือการใช้วัคซีนนะคะเพราะตอนนี้
อืม
อืม
โรคมือเท้าปากเนี่ยในบางชนิดเนี่ยสามารถมีวัคซีนที่ป้องกันได้ค่ะ
อ๋
อ๋อโรคมือ
ปาก
อ
เท้าปากปกติลิลลี่เวลาก่อนกินข้าวเนี่ยล้างมือไหมไหนลองล้างให้ดูหน่อยเลยเวลาไปล้างสมมติแบบเปิดน้ำ
ล้างค่ะ
อ๋อ
ฟู่เอาล้างมือเร็ว
ล้างมือเขาล้างยังไงเอ่ยเออนั่นจินตนาการเนี่ยน้ำออกน้ำไหลอ่ะ
ไหนลองล้างมือพี่เปิดก๊อกให้แล้วชู่ แบบนี้นี่คือถูกต้องไหมคะคุณหมอการล้างมือแบบนี้
อ๋อล้างมือเราต้องมีขั้นตอนไหมคะลูกเราต้องมีขั้นตอนไหมคะ
ต้องมีขั้นตอนไหม
คุณครูสอนไหมคะที่โรงเรียน สอนค่
สอนอันไหนสอนยัง
สอน
ะล้างมือยังไงเอาล้างแบบ
ไงบ้างไหนล้างมือยังไง
ไหนล้างมือกี่ขั้น
นี้อ๋อ
ขั้น
ตอนนะคะ
นี่
ตอนแรกก็คือถูถูหนึ่งขั้นตอนที่สองก็อ๋อตาม
ถู แล้วก็ ตามซอกนิ้วเออ
ซอกมือซอกนิ้วอันตรงไหนอีกลูก
ถูถูไป
ที่คุณครูสอนอ๋อแล้วก็นิ้วโป้
นี่นิ้วโป้งด้วย
ง
ถูกต้องเก่ง
เออ
อ๋อนิ้วโป้ง
มากลูกสองข้างเลย
ชูสูงสูงหน่อยชูสูงสูงหน่อยลูกชูให้กล้อง
ไหนไหน ยกให้คนอื่นดูเลย
นี่นะคะ
แล้วมีอะไรอีกบ้างคะพอล้างเสร็จ
ข้อมือไหม
ข้อมือด้วยไหมเนี่ยพี่
ปุ๊บ
ข้อมือ
การ์ตูนถามว่าข้อมือด้วยหรือเปล่า
ข้อมือ
อ่
อื
โอเ
านี
ม
ของน้องการ์ตู่นมีด้วยไหมคะที่โรงเรียน
ค
มีค่ะ
มีหลังจากล้างข้อมือเสร็จแล้วให้พี่การ์ตูนทำบ้าง
อ๋อมี พี่การ์ตูนทำลองสาธิต
มีล้าง มือล้างยังไงอีกบ้างที่ขั้นตอนที่เหลือเมื่อกี้ของน้องลิลลี่มีล้างแบบฝ่ามือซอกนิ้วหัวแม่โป้งแล้วข้อมือแล้วมีอีกไหมลูก
ลองสาธิต
มีค่ะ
มีอะไรจ๊ะ
ลอง ทำดูค่ะ
อืม มีเป็น นิ้วมือค่ะ
นิ้วมือแต่ละ
ค่ะ
นิ้วมือแต่ละนิ้ว
นิ้
ค่ะ
ด้วย
ว
ก็
โอ้กว่าจะได้กินข้าวเนาะ
<laughs>
<laughs> แต่เพื่อความปลอดภัยอะนะคะ
เธอจะได้สะอาดไง
อาน้อง
เนาะ
เพื่อไม่ให้เป็นโรคเท้ามือเท้าโรคมือเท้าปากค่ะ
โรคมือเท้าปากใช่ไหมอ๋อแล้วในโรงเรียนเนี่ยค่ะเรามีเห็นบ้างไหมว่ามีโรคไหนที่แบบนิยมมากเลยในเพื่อนๆ
อื ม เห็นเป็นกันบ่อยไหม
เออ
ไข้หวัดใหญ่ค่ะ
อ๋อ
เออ
อาการเป็นยังไงคะ
จะมีน้ำมูกมีไข้สูงแล้วก็บางคนก็เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวด้วยค่ะ
อ
อืม
นี่เอาแล้วทีนี้แบบวิธีป้องกันอยากจะเอาไปบอกคุณเพื่อนๆเนี่ยลองถามคุณหมอดูว่าจะต้องป้องกันยังไงหนูจะไปบอกเพื่อนๆยังไงดีคะคุณหมอ
ืม
หนูจะไปบอกเพื่อนๆยังไงดีคะ
โอเคค่ะก็สำหรับไข้หวัดใหญ่นะคะก็เป็นอีกโรคหนึ่งซึ่งโชคดีนะคะเพราะว่ามีวัคซีนนะก็แล้วก็
การป้องกัน
อืม
สามารถป้องกันได้นะคะโดยวัคซีนนี้ก็ฉีดกระตุ้นทุก1ปีนะคะเพื่อ
ค่ะ
ค่ะ
เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเรานะคะแต่สำหรับในช่วงที่มันมีการระบาดเนาะแล้วเราก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
ป้องกันไม่ให้ตัวเราติดเชื้อเนาะเนื่องจากไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็แพร่กระจายโดยการสัมผัสละอองน้ำมูกน้ำลายเวลาที่เพื่อนไอหรือจามนะคะสิ่งที่ช่วยได้ก็คือการใส่หน้ากากอนามัยก็ช่วยได้ค่ะแล้วก็
อืม
ค่ะ
การล้างมือนะด้วยแอลกอฮอล์หรือว่าสบู่นะคะทุกครั้งหลังจากที่สัมผัสสิ่งของที่ใช้ร่วมกันค่ะก็จะป้องกันได้ค่ะ
อื
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ
มนอกจากใส่แมสล้างมือ
ค่ะ
ป้องกันได้2โรคเลยเนาะทั้งไข้หวัดใหญ่แล้วก็โควิด-19 ด้วย
อืม อืมใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างวัคซีนเดี๋ยวถามลิลลี่ก่อนฉีดวัคซีนแล้วยังลูก
ฉีดแล้วค่ะ
ฉีดกี่เข็มแล้วคะ
อืม
จำไม่ได้เลยค่ะ
จำได้ไหมฉีดกี่ครั้งแล้วไปฉีดกี่ครั้งละ คุณหนึ่งหรือสอง หนึ่ง
สองค่ะ
สองแล
เออสอง้เนี่ยสองไหมสองค่ะสองอันนี้
ว สองเป็นสองครั้งแล้ว
สองอันนี้ใช่ไหม
เออฉีดด้านคุณหมอฉีดข้างไหนคะตอนนั้นจำได้ไหม
สองครั้งแล้ว เวลาฉีดที่ตรงไหนเอ่ยฉีดตรงไหนเอ่ย
ฉีดข้างนี้ค่ะ
ฉีดข้างนี
ข้างนี้อ๋อเพราะว่าน้องถนัดขวาแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ฉีดในข้างที่ไม่ถนัดถูกไหมคะเจ็บไหมลูก
้ อืม
อืมไม่ค่อยเจ็บค่ะ
ไม่ค่อยเจ็บแล้วเราร้องไหมคะ
ไม่ร้องค่ะ
ไม่ร้องโอ้
เก่ง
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 จังเล
จัง
เออนี่น้องการ์ตูนฉีด2เข็มในการป้องกันโควิด-19อ๋อน้อง
ย นี่น้องลิล
น้อง
ลิลลี่
ลี่
ลิลลี่
เออเนี่ยสลับกันแล้วน้องการ์ตูนล่ะคะฉีด
สองเข็มเหมือนกันค่ะ
อ๋อ2เข็มเหมือนกั่น
ใช ที่นี่วัคซีนเนี่ยมันจะช่วยป้องกันได้มากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอ
ค่ะก็สำหรับน้องลิลลี่นะคะก็อายุน้อยกว่า
อืม
ในเด็กนะคะถ้าเกิดว่าอายุน้อยกว่า5ขวบเนี่ยเนาะเราก็จะฉีดทั้งหมด3เข็มนะคะถ้า
ค่ะ อื
ค่ะ
5ขวบถึง 12ขวบเนี่ยก็จะฉีด2แล้วก็กระตุ้นอีก1เข็มก็เป็น3เข็มเนาะ
ม
อ๋อ
การฉีดวัคซีนครบโดสเนี่ยก็จะป้องกันนะคะโรคโควิด-19 นะคะแบบที่รุนแรงเนี่ยได้สูงถึง
อืม
80-90% ค่ะ
โอ
โดยหลักๆเนี่ยการฉีดวัคซีนเนี่ยความคาดหวังของเราก็คือทำให้อาการของโรคเนี่ยรุนแรงน้อยลงค่ะ
้ อืม
อืมนะ
ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เป็นหรือจะไม่ติด
อา ใช่ยังมีโอกาสเป็นได้แต่ว่า
ใช่ค่ะ
อืม
ภาวะที่เป็นจนรุนแรงแบบที่ต้องนอนโรงพยาบาลหรือว่าเข้า
อืม
ICU ก็จะลดน้อยลงค่ะ
อืมคุณหมอคะทีนี้น้องการ์ตูนมีคำถามอยากจะถามค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้พวกหนูต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างคะเพื่อปกป้องโควิด-19 ค่ะ
ค่ะโอเคก็โควิด-19 นะคะในช่วงนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันอาจจะดูเบาบางลงเนาะแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยคือนอกจากโควิด-19 เนี่ยก็จะมีโรคระบาดที่มาตามฤดูกาลอีกหลายอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่หรือว่า
ค่ะ
RSV นะคะดังนั้นตอนเนี้ยการใส่หน้ากากอนามัยเนาะรวมถึงการล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอนะคะก็ช่วยป้องกันได้ทั้งโควิด-19
อืม
แล้วก็โรคอื่นๆค่ะ
อืม
โดยการที่ไม่เป็นโควิด-19 เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีกว่าเนาะเพราะว่า
อืม
เราก็อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นแบบรุนแรงได้นะคะดังนั้นการป้องกันไว้ก่อนก็จะดีกว่าแล้วก็โดยเฉพาะนะคะในช่วงที่เด็กๆต้องไปโรงเรียนนะคะหรือ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ว่าไปทำกิจกรรมร่วมกันเนาะเช่นในงานวันเด็กนะคะก็จะต้องมีการอยู่ในที่แออัดเจอผู้คนจำนวนมากเนาะทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะการมีภูมิคุ้มกันไว้แล้วก็มีการป้องกันไว้ทั้งการใส่หน้ากากอนามัยและล้างมือเนี่ยก็จะช่วยป้องกันโรคได้ค่ะ
ค่ะ
อื
อืมอย่างข้างๆน้องลิลลี่พยักหน้างึกงักงึกงักเป็นโควิดหรือยังลูกเป็นหรือยัง
ม เข้าใจ
เคยเป็นแล้วค่ะ
เคยเป็นแล้วเหรอตอนนั้นเป็นยังไงบ้างลูก
เจ็บ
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 คอ
คอแล้วยังไงอีก
คอ
ไอเยอะ
ไอ
ไอเยอ
ค่ะ
ไอเยอ
เยอะด้
ะ
ะมีไข้ไหมตัว
วย
ไข้ไหม
ร้อนไหม
ตัวร้อนมีไข้ค่ะ
อืมแล้วอยากเป็นอีกไหม อยาก <laughs> ไม่อยากเป็นแล้วใช่ไหมทีนี้ลองถามคุณหมอดูว่าถ้าเกิดหนูไม่อยากเป็นโควิดแล้วหนูต้องทำตัวยังไงบ้างอะลองถาม
ไม่ ใช่ค่ะ
เพราะไปโรงเรียนเจอเพื่อนๆอย่างเนี้ยค่ะลูก
ดูเร็ว โอ
อืม้
ลองถามดู
ลองถามดูเร็ว
ถ้าหนูเป็น
เอามือลงก่อนลูกอ่ะลองถามคุณหมอสวย
อ่ะหนึ่งสองสามถามไหมค่ะ
ถ้าไม่อยากเป็นแล้ว
ๆถ้าไม่อยากเป็นแล้วต้องทำยังไงบ้างคะ
ถ้าไม่อยากเป็นแล้วต้องทำยังไงมั่งคะ
ต้องทำ โอเคค่ะก็อันที่หนึ่งนะคะตอนนี้ก็คือเรามีวัคซีนแล้วเนาะเราก็
อื ม ค่ะ
ควรจะฉีดวัคซีนนะคะเพื่อป้องกันโรคแล้วก็ป้องกันโรคที่แบบรุนแรงด้วยเนาะของน้องลิลลี่ก็ฉีดไปแล้วใช่ไหมคะลูกเนาะ
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยป้องกันการติดเชื้อให้เราแบบไม่ต้องเป็นนะคะก็คือการใส่หน้ากากอนามัยเวลาที่เราต้องอยู่รวมกับเพื่อนๆเยอะๆเนาะเช่น
อืม
ค่ะ
ที่โรงเรียนหรือว่าไปสถานที่ที่มีคนเยอะๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่เราจับของต่างๆนะคะลูกเราก็ต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือว่าล้างมือด้วยสบู่7ขั้นตอนเหมือนที่พี่การ์ตูนสอนไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
อืมแล้วน้องการ์ตูนเป็นหรือยังลูกโควิด
เป็นแล้วค่ะ
เป็นแล้วเหมือนกัน
เป็นยังไงบ้างลูกเอาสั้นๆอืมทรมานใช่ไหม
เมื่อยตัวมากค่ะ ทรมานค่ะ
เออถ้าเลือกได้คือไม่อยาก
ทีนี้
ไม่อยากเป็นค่ะ
ได้ยินคำเตือนจากคุณหมอไปแล้วทีนี้คุณหมออยากจะฝากเตือนอะไรพ่อแม่ผู้ปกครองให้ระมัดระวังบุตรหลานจากโรคฮิตในวัยเด็กที่บอกมาทั้งหมดในวันนี้บ้างคะ
<laughs>
ค่ะก็เนื่องจากโรคฮิตในวัยเด็กนี้นะคะก็คือเป็นโรคที่พบได้ตลอดทั้งปีนะคะโดยเฉพาะในฤดูฝนซึ่งภาคใต้ของเราเนี่ยก็มีช่วงที่ฝนตกเนี่ย
ค่ะ
หลายเดือนอยู่แล้วนะคะต่อ
ใช่ค่ะ
อืม
ปีนะคะดังนั้นถ้าเกิดบุตรหลานของท่านนะคะมีอาการไข้นะคะไม่ว่าจะเป็นไข้สูงอย่างเดียวเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือโรคของไข้เลือดออกนะคะไม่ควรจะรับประทานยาลดไข้ที่นอกเหนือจากยาพาราเซตามอลเองนะคะเช่นพวกแอสไพรินหรือว่าไอบูโปรเฟนนะคะ
ค่ะ
ส่วนโรคอื่นๆนะคะเช่น RSV หรือว่าไข้หวัดใหญ่นะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็สามารถป้องกันได้นะคะด้วยการใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือด้วยสบู่นะคะหรือแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะเมื่อมีการสัมผัสสิ่งของค่ะรวมไปถึงเรื่องมือเท้าปากก็เช่นเดียวกันค่ะ
อืมนะคะ
เห็นแล้วอยากเป็นโรคเลยค่ะอยากจะเป็นโรคทั้งหมดทั้งเพนี้เลยค่ะ
ทำไมคะ ทำไมคะ
อยากเป็นคนไข้ของคุณหมอคุณหมอน่ารักิมาก
สวยเก น <laughs>
น่ารักแล้วให้คำแนะนำดีมากนะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เสียดายเหลือเกินเวลาหมดแล้วเดี๋ยวต้องป่วยก่อนป่วยแล้วก็จะไปหาคุณหมอถูกไหม
ถูกต้องค่ะ อย่าเลยค่ะห้ามป่วยเด็ดขาดนะคะต้องดูแลอ่า
ไม่ป่วยเนาะไม่ป่วยเนาะลิลลี่เนาะแล้วแข็งแรงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ไปเที่ยวงานวันเด็กกันนะคะ
โอเค
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะแล้วก็น้องการ์ตูนรวมถึงน้องลิลลี่ด้วยอ่ะเดี๋ยวขอบคุณคุณหมอก่อนเลยทั้งคู่
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดี
ขอบคุณ
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
ม
เวลาหมดแล้วค่ะวันนี้พี่รับขับข้าวของเรานะคะสมุน้องเศร้าหน่อยน้องการ์ตูนน้องลิลลี่แล้วก็คุณหมอพร้อมในทีมงานต้องลาไปก่อนอย่าลืมมาร่วมสนุกกับวันเด็กแห่งชาติที่ NBT songkhla นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเด้อ